มาก แต่ต้องแก้เมื่อเศรษฐกิจฟื้นตัวแล้วก็งานไทยเวิร์กกับหรือโอท็อปเราเนี่ย move ได้เนี่ยผมคิดว่าวันนั้นคนรุ่นใหม่จะหันกลับมาเป็นช่องทางทำมาหากินได้อีกช่องทางหนึ่ง
ครับ ในฐานะที่ท่านเคยเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็ทำงานกับกรมการพัฒนาชุมชนมาตลอดของกระทรวงมหาดไทยมีอะไรที่จะเป็นข้อเสนอสำหรับกรมการพัฒนาชุมชนเรื่องของไทยเวิร์กไหมครับว่าเขาจะต้องเข้าทำงานร่วมระหว่างรัฐเอกชนกับ social enterprise ยังไงครับ
คือวันนี้ มันอยู่ที่ การเอาจริงเอาจัง ถ้ารัฐเอาจริงเอาจังข้าราชการก็ร่วมมือ เมื่อข้าราชการร่วมมือโดยเฉพาะอย่างยิ่งกระทรวงมหาดไทยซึ่งไม่ค่อยร่วมมือมาก่อนเนี่ยนะ วันนี้เนี่ยกระทรวงมหาดไทยจะต้องร่วมมือเต็มที่กระทรวงมหาดไทยเป็นตัวสำคัญที่จะนำนโยบายไปสู่ประชาชนนั่นคือผู้ว่า นายอำเภอ กำนันผู้ใหญ่บ้านเขาอยู่ติดชาวบ้านที่สุด ถ้าเขาร่วมมือปุ๊บเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันจะ ไทยเวิร์กเนี่ยมันไม่ใช่เป็นอะไรเป็น movement soft power เป็น movement เมื่อเป็น movement เนี่ยมันไม่ move ถ้าไม่มีคนช่วย move คนช่วย move ที่สำคัญกลไกสำคัญคือมหาดไทย ต้อง move นะครับ
ครับก็คง ทาง งานซอฟต์พาวเวอร์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการประสานระหว่างรัฐเอกชนและจริงแล้วที่ผ่านมาหลายอุตสาหกรรมก็นำโดยเอกชนแล้วก็รัฐสนับสนุนนะครับตอนนี้อยากจะเรียนถามว่า ในความเห็นของท่านตัวหัตถกรรมหรือตัว OTOP และอนาคตเป็นไทยเวิร์สเนี่ยถ้าหากลองให้ยกตัวอย่าง สินค้าหรือตัว home furnishing อะไรต่างๆสัก3อันที่ท่านคิดว่าน่าจะเป็นอันที่ นำไปสู่สินค้าไทยเวิร์กไปสู่ตลาดโลกได้เนี่ยอะไรที่น่าจะเป็นสัก3ชิ้นที่น่าสนใจครับ
จริงๆเราก็เรื่องผ้า เราก็เก่ง
ครับ
เรื่องผ้าเรื่องลายผ้าเก่งๆเยอะ แล้วก็ อพาร์ตเมนต์ผมที่ ลอนดอน คนที่แต่งให้ผมเนี่ย เขาเอา พรม ที่ถัก จาก พรมกับผ้าไหมไทย
ครับ
กับไหมของไทยเนี่ยไปถัก สวยงาม นะครับคือมันยังมีอะไรโดยเฉพาะเรื่องผ้าเนี่ยสามารถทำได้หลายแบบเพราะเราทอเก่งทอเป็นทอลวดลายทออะไรได้เยอะแยะไปหมด ถ้าจำไม่ผิดตอนสมัยเอเปกปี2003 ที่เราจัดที่เป็นเจ้าภาพที่เมืองไทยเนี่ย เราไปทำเอาผ้าไทยที่ทำจากสุรินทร์เนี่ยที่ทอแบบคนอยู่ข้างล่างด้วยนะช่วยร้อยจากข้างล่างด้วยมีสองชั้นเขาเรียกอะไรผมจำไม่ได้ละไอ้นี่นะเป็นที่สวยงามจริงๆผมมาตัดให้ผู้นำทั้งหลาย พออกพอใจกันไปแถวแล้วก็ไอ้จานเบญจรงค์ลายเบญจรงค์เนี่ยที่ดีไซน์เนี่ย ทำได้สวยมากวันนั้นผมก็ทำแล้วก็แจกให้กับผู้นำทุกคนกลับไปคนละชุด เป็นเบญจรงค์แต่ว่าเวลามันก็ต้องมา
ครับ
redesign ใหม่เพื่อให้มัน ใช้งานได้ดีกว่านั้นนะครับมันต้องปรับตัวตลอดเวลาไม่ใช่ว่าปรับตัวไม่ได้ต้องปรับตัวตลอดเวลาแต่ยึดสิ่งที่เป็นแก่น ของไทยไว้นั้นผ้า นี่เฟอร์นิเจอร์เนี่ย ส่วนที่เป็นผ้าประกอบเราใช้ผ้าที่ทอแบบไทยๆได้หลายอย่าง นะครับแต่ว่าเพียงแต่ว่าต้องทอแบบชนิดที่มันคงทนเพราะเฟอร์นิเจอร์มันต้องนั่งต้องอะไรมันจะหยุ่นจะพองอันนี้ต้อง คือมันต้องพัฒนาการเทคโนโลยี ไปด้วยพร้อมๆกับลายและ material ไทย
ครับ
มันทำได้เยอะมีหลายตัวหลายตัวครับเฟอร์นิเจอร์ก็ส่วนหนึ่งนะครับ เราโดยเฉพาะไม้ทั้งหลายที่เรามีอยู่เยอะแยะเนี่ยนะ
ใช่ครับ
แล้วดีไซน์ดีๆเนี่ย มันทำได้เยอะแยะไปหมดก็ดูเก้าอี้ Hermes ใช้ไม้ เขาดีไซน์นั่งสบายมากเบาแล้วมีหนัง2 แผ่น ตัวละ 250,000 ถ้าเราทำเนี่ย 50,000 เต็มที่ เต็มที่ นะมันเป็นอะไรที่มันมี room อะมี room ที่เราจะสามารถทำเงินได้เยอะ แต่เพียงแต่ว่าต้องช่วยกันคิดช่วยกันทำภาคเอกชนกับภาครัฐเนี่ยต้องคุยกันภาคเอกชนใคร run out ไอเดียเนี่ย มานั่ง กินข้าวกับผมอะ ผมตัดใจเลี้ยง